เนี่ย เริ่มต้นแล้วครับ วีคใหม่ แล้วก็ปีใหม่
ผมต้องทำอันนี้
สวัสดีครับ ไปแล้ว เอ้า เรียบร้อยเลย
จับคนละคู่ดีกว่า จะได้วอร์มคอไปด้วย
เฮ้ย อาจารย์ไม่เห็น เลนมาที่พี่มด ดึงมาให้ที่พี่เฟิร์ส หวันทัดไปที่พี่บังลักนี่ ย้อนกลับมาที่พี่เฟิร์สยิงเสาแรกจากเสาออก
ยางคือต้องหา
เข้าทางพี่ดิวดึง double tap ไปหนึ่งทีแต่ยังไม่ผ่าน ให้มาที่พี่ตุ้งอ้าวพี่ตุ้งให้ผิดมาที่พี่มด พี่มดแตะหนึ่งจังหวะกินริมเส้นไป ยิงยัดหรือเปล่าโอ้โห ทุ่มไปลูกนี้พี่เจนให้ที่พี่เว โยกตัดด้านในแล้วจะส่องไม้ให้มาที่พี่เจโอ้โหสวยเลย
เฮ้ยสวย ยิงได้เลยยิงเลย
พี่นัทซัดลูกนี้จังโอ้โห เกือบสวย เตะผิดจังหวะแต่ยังได้อยู่ไหมพี่เรือง อ้าวพี่เรืองแย่งได้พี่นัทชาร์จเข้ารับโอ้สวยเลย2-1
นะครับโค้ชทีม
เอาละครับหมดเวลา เป็นคู่ต่อไป